สวัสดีครับผมหนูโพธิ์ดำนะขออนุญาตตอบคอมเมนต์นี้หน่อยมีน้องถามเข้ามาถามเข้ามาบอกว่าพี่ครับลายเนี่ยสักมาจากข้างในได้มาจากข้างในนั้นเลย ออกมาข้างนอกแล้วเคยมีคนอยากจะลองของไหม สำหรับพี่บอกว่าไม่มี เพราะอะไรรู้ไหมเพราะหนึ่งเราอะมีลายเต็มตัวก็จริงภายนอกเราเป็นแบบนี้แต่ภายในของเรานะเราให้เกียรติทุกคน เพื่อนพี่น้องคนอื่นก็แล้วแต่ใครเห็นเราเราอัธยาศัยดีวางตัวดีถามว่าใครคนไหนมันจะกล้ามาลองของ เขาจะมาลองของเราทำไมเราไม่ได้ไปเกะกะละลานและอีกอย่างหนึ่งการไปใช้ชีวิตข้างในนานๆเนี่ยออกมาไม่มีใครหรอกเขาอยากจะหวนกลับเข้าไปอีก แต่ถ้าถามว่ามีนะพี่แต่น้อยคน ได้ก็ใช่น้อยคนนะที่กลับเข้าไปอีก แต่ส่วนมากยุคนี้เขาไม่หวนกลับเข้าไปแล้วเพราะข้างในลำบาก อย่าคิดว่าการมีลายล้นตัวแล้วกูจะเจ๋งกูจะแน่กูจะมันเป็นศิลปะ ทุกคนเหมือนกันคนอยู่ข้างนอกลายเต็มตัวมีเยอะแยะออกหน้าออกตาเลอะเทอะเละเทะไปหมดมีไม่เห็นมีใครอยากลองของเลย ไอ้ที่อยากจะลองของน่ะคือเขามีลายแล้วคือกูอวดเบ่งเฮ้ยกูแม่งลายเต็มตัวเว้ยกูแม่งเจ๋งกูแม่งแน่ทำให้คนอื่นเขามอง มองแบบว่าอยากลองของเฮ้ยมึงเจ๋งจริงมึงแน่จริงนะจำมาไว้เด็กสมัยนี้วัยรุ่นสมัยนี้เขานิยม แบบว่าไงอ่ะเหมือนกับพวกลองของอ่ะ มันอยู่ที่ว่าเราจะวางตัวยังไงให้คนอื่นเขามองเรารักและเคารพเรา ให้เขากลัวเราในความดีอย่าให้กลัวให้เขากลัวเราโดยเราที่ว่าแค่ลายเต็มตัว และการมีลายเต็มตัวไม่ใช่ว่าจะหางานยากลำบากถ้าคิดจะทำมันอยู่ที่ใจทำไปเถอะดิ้นรนไปเถอะเดี๋ยวก็มีกินเองวันละสามร้อยห้าร้อยก็อยู่ได้กูไม่ต้องไปมีวันละเป็นร้อยเป็นพันมีเงินห้าล้านไม่ได้ใช้กลับไปอยู่ข้างในได้ใช้ปะล่ะ วันนี้กูทำได้ร้อยล้านพันล้านแต่กูกลับเข้าไปอยู่ข้างในกดได้แค่วันละสามร้อยบาท ลำบากแย่เนี่ยครับคอมเมนต์นี้ขอบคุณมากฝากติดตามด้วยและฝากเป็นกำลังใจให้ การละครั้งหนึ่งซีซั่นสองด้วยพี่ลงชกสู้เต็มที่แพ้ชนะไม่รู้ ไม่รู้เราไปคาดกันเอาบนสนามด้วย คือขอทำเต็มที่เท่านั้นพอ สู้ครั้งหนึ่งในชีวิตเว้ยได้เหยียบขึ้นสนามถือว่าแม่งเจ๋งจริง